สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นกลับมาเล่น rank ปกตินะพอดูดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นช่างมันกลับมาเล่น rank ธรรมดาดีกว่านะ ตรงนี้ครับทอยเหรียญชนะนะ เลือกที่จะเริ่มก่อนครับ แล้วก็มือแรกนะ เพื่อนซีคนใหม่ครับ คนดีคนเดิมนะทูเดียครับ ขึ้นมือมา ถ้าเกิดทูเดียขึ้นมือเนี่ย แปลว่าถ้าเกิดสมมติเรา run combo เนี่ยครบ loop ครับ มันจะยังไม่ได้เบเซอร์ใน turn เรานะ จะไม่ได้เบเซอร์ใน turn ฝั่งข้าม ซึ่งมันจะหายไปตัวก็ช่วยไม่ได้นะ ใส่ใบเดียวแล้วมันยังขึ้นมือก็ทำอะไรไม่ได้จริง แล้วก็เรามีเป็นเอเซเต้ครับคู่กับทอยบ็อกนะ จะเล่น combo คู่นี้ได้ครับ แต่ว่าดียิ่งกว่านั้นครับ เรามีแผนที่ครับ ใช้ปุ๊บ ลงเป็นแอสเซล่าครับ เอาไว้เช็คของนู่นนั่นก่อนได้นะ ถ้าเกิดแอสเซล่าเล่นไม่สำเร็จครับเอลเซเต้ครับ เล่นซ้ำได้อีกรอบนะ แล้วก็มีอิมเปอร์ด้วยเป็นแบบกับดักไว้ช่วยอะไรอย่างนี้ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็เช็คอุลราครับ เช็คนู่นเช็คนี่นะ ใช้เป็นแผนที่ครับ search เป็นแอสเซล่าครับ แล้วก็แปะเป็นทอยบ็อกเลยกดเทคครับทอยบ็อกเอาสองคนมาแปะเป็นโซเยอร์กับรถถัง แล้วก็ลงเป็นแอสเซล่าครับกดเทคเลยเนี่ยครับตรงเนี้ยถ้าเกิดเล่นมาสักพักหนึ่งอ่ะคนเขาจะเริ่มรู้ครับเขาจะไม่ไป negate ไอแผนที่พวกนี้หรอกเขาจะรอ negate จังหวะนี้แหละที่แบบส่งเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเวเลอร์อิมเปอร์หรืออุลาราเงี้ยครับมันจะไปต่อลำบากครับเพราะมันเป็น non-จูทั้งคู่นะ ส่งเลยครับอ่ะตรงนี้สำเร็จนะครับแปลกประหลาดสุดๆออกเป็นซีวีครับแล้วก็ซีวีโกเทคแล้วก็ chain ต่อครับด้วยทอยโซเยอร์ครับก็ปิด chain นะจะได้ไม่โดนอุลาตรงนี้ริโซครับโซเยอร์ขึ้นมาแล้วก็ซีวีครับ search search เป็นเทลส์นะครับแล้วก็ทอยโซเยอร์ก็ตรงนี้มีทอยบ็อกแล้วครับจะสามารถ search monster ธาตุแสงได้นะเนี่ยเลเวลสี่ธาตุแสง monster ขึ้นมือได้ก็ search เป็นลูเซียครับแล้วก็ใช้เทลเลย search เป็นเอลเซเต้ครับเอามาเผื่อไว้เล่นนะเพราะตัวอื่น search มามันก็อย่างนั้นนะเพราะว่าตรงนี้ของมันจะเริ่มใกล้หมดแล้วเพราะใส่ไปแค่อย่างสองตัวใช่ปะล่ะแล้วก็ไปต่อครับซีโคเป็นคอรัลดากอนแล้วก็ไปต่อครับที่บารอนอ่ะเอามายืนค้ำไว้ก่อนนะทีนี้เวลาเขารอขัดอะไรครับมันจะได้ใช้ไม่ได้แล้วถ้าถ้าเกิดเขามีดีบิลูน่าจะโดนไปแล้วใช่แต่ตรงนี้อาจจะมีอิมเปอร์หรือมีอะไรก็ตามนะเพราะงั้นบารอนยืนค้ำอยู่ก็พอได้และเสร็จปุ๊บคอรัลดากอนครับตกหลุมจัวหนึ่งโอ้โจโคตรเก่งนะโจเป็นชีนิ้วครับชีนิ้วก็ช่วยได้ในหลายกรณีนะเสร็จปุ๊บไปต่อครับเอลเซเต้ส่งรถถังลงหลุมไปเลยสเปรย์แล้วก็ search ครับ search เป็นแอสเซล่าครับก็เอามาถือให้มันครบหน้าไว้นะตาหน้าจะได้เล่นง่ายๆแล้วก็รถถังครับถูกสองหลุมสเปรย์ตัวเองขึ้นมาแล้วก็กดเทคต่อเลยครับทีบิวตัวเองสเปรย์อ่า monster level หกหรือต่ำกว่าครับจากหลุมนะเพราะเรามีไอ้ทอยบ็อกอยู่นะสเปรย์ครับเป็นซิวี่แล้วก็ซีโคเลยอ่ะทีนี้เราก็ไปทางเส้นของไอ้ไวท์ฟอร์เลยครับเป็นดิเซล่านะกดเทคครับส่งเวทหนึ่งใบลงหลุมแล้วก็ search หนึ่งใบตัวนี้ถอดเป็นทอยบ็อกนี่แหละลงไปเลยแล้วก็ search ครับเป็นกับดักเอาไว้เล่นตาหน้า แล้วก็เห็นเวทกับดักตกหลุมครับ เอฟเฟกต์ของแอสเซล่านะ สเปรย์ขึ้นมา ไปต่อครับที่เดเบล แล้วก็เดเบลเลย เก็บหนึ่งใบครับ แล้วก็เก็บเป็น Toy Box อ่ะเพราะ Toy Box มันไม่วัด per turn นะ เราแปะปุ๊บแล้วก็เอาสองใบมาแปะต่อได้ เอาไว้กันเวลาเขาตีเข้ามาได้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเขาตีเข้ามาเนี่ยมันจะส่งการ์ดเซตของเราหนึ่งใบครับ แล้วก็ทำลายตัวที่ตีเข้ามาได้ด้วย แล้วก็ไปต่อครับลูเซียนะเห็นเพื่อนอยู่ครับสเปรย์ ทีนี้เราเล่นฝั่ง White Forest เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปต่อที่ฝั่งของเซจูเลียครับ แต่ว่าด้วยความที่ทูเดียมาขึ้นมือมาแล้วครับไอเบเซอร์จะออก turn นี้ไม่ได้นะไปออก turn หน้าก็ไม่เป็นไรครับ น่าจะพอทูๆไถๆเพราะไงเรามีบาลอนยืนค้ำอยู่แล้ว เอฟเฟกของลูเซียครับทิ้งเลยทิ้งเป็นกระดักนะเพราะกระดักมันทิ้งฟรีครับเสร็จปุ๊บโจหนึ่งก็จั่วได้ฟิลนะโชคดีครับที่ฟิลใส่มาสองใบนะ กระดาษมาเซ็ตเสร็จปุ๊บ synchro ต่อเลย สิบสองดาวครับเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็หุ่นยนต์ search ก็ search field ขึ้นมาแบบ field ทิ้ง field อะไรเงี้ยคุ้มๆแต่ตรงนี้ครับด้วยความที่ทูเดียมันอยู่บนมือครับเราต้องเอาทูเดียไปรอไว้ในหลุมใช่ end phase หุ่นยนต์จะได้เอาทูเดียมาเซตครับแล้วก็จะได้ดันขึ้นไปได้อะไรอย่างนี้ ฟิลเลยทิ้งมือครับทิ้งทูเดียครับเอาพามิล่าแปะ แล้วก็พามิล่าดันตัวขึ้นไป search ครับ search เป็น Wake Up นะเอาไว้เล่น turn ฝั่งข้ามครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าทูเดียมันดันไม่ขึ้นเงี้ยเรายังมี Wake Up ครับเอามาเปิดซ้ำต่อได้นะ เซตสามครับแล้วก็พันเลย ตอนนี้ end phase ครับตามแผนนะคุณยนต์ครับเอาทูเดียแปะข้างหลัง อาทิพอ turn ฝั่งข้ามครับเราดันทูเดียปุ๊บใช่แล้ว synchro ไปคิมสันแล้วก็ขึ้นเบเซอร์ได้เหมือนปกติจะมีเบเซอร์หนึ่งใน gauge แล้วก็เป็น บาลอนครับหนึ่งใน gauge มีชีนิ้วมีอิมเปอร์ แต่ว่าแฮชแท็บไม่มีแล้วก็แค่นี้น่าพอนะประมาณสี่ห้าขัดอะไรเงี้ยน่าใช้ได้อยู่เพราะเรายังมีเป็นไอ้กับดักแม่มดอีกครับน่าจะเล่นต่อได้นิดนึง ไม่หนึ่งครับ โหอีไฟเปิดมาเป็นฟิลคาชานะครับก็เป็น deck หกสิบใบนะฟิลคาชาตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจมาครับ บาลอนเนี่ยเก็บไว้ใน gauge ช็อตสำคัญดีกว่านะเพราะตรงนี้มันยังไม่ส่งผลอะไรกับเรา แต่ว่าตรงนี้เราตั้งเป็นเบเซอร์รอไว้ก่อนครับใช้เป็นทูเดียครับดันขึ้นไปเลย ดิโซครับ อ่ะแล้วก็ปรับดาวนะ ที่ตรงนี้มีสอง choice ใช่ที่บอกเมื่อกี้ครับเราจะทูเดียขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องปรับดาวครับทิ้งไปสี่ดาวไว้เฉยๆใช่แล้วก็เปิดเป็น Wake Up ครับขึ้นไปแปดดาวแล้ว synchro คู่นี้ก็ได้นะและทูเดียครับเก็บเอาไว้เปิดกับกับดักก็ได้เป็นอีกทางหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เล่นเป็นทูเดียครับเพราะพวกนี้เก็บไว้เล่นดีกว่านะ ดันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ effect field ครับสั่ง synchro ออกเป็นคิมสันดากอน แล้วก็คิมสันเลย แปลงร่างครับ ออกเป็นเบเซอร์ อ่าตัวนี้ฝั่งข้ามครับลงเป็นเฟนเลียนะเฟนเลียก็ไม่ได้สำคัญอะไรครับ กด text search ครับอ่ะอันนี้ถ้าเขา search สำเร็จครับอาจจะมีปัญหาได้เพราะงั้นบาลอนครับใน gauge ไปก่อนเลยไอเบเซอร์เนี่ยครับเก็บไว้ใน gauge ใบสุดท้ายจริงๆเลยนะเพราะว่ามัน negate ได้หลายอย่างใช่แล้วมันค่อนข้างชัวร์ด้วยเพราะมันรีมูฟตัวเองออกเป็นคอนอะไรเงี้ยเพราะงั้นโอกาสที่จะ negate สำเร็จค่อนข้างสูงครับเพราะงั้นเก็บไว้สุดท้ายเลยนะ แล้วก็บารอนเนี่ยครับถ้า negate ได้ก็ใช้ใช้ไปก่อนเถอะเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้า turn เราตาหน้ามันก็แปลงร่างเป็นพวกแม่มดมาเล่นต่ออยู่แล้วใช่ไหมล่ะ negate ครับทำลายเลย แล้วก็เป็นฮอลัสนะครับไอตัวทิ้ง search ลงนะก็เหมือนเดิมครับช่างมันนะไม่ต้องไปสนใจอะไรโอ้ทิ้งคู่ดีจ้ะ ไอกับดักที่เป็นวิซาจ้ะก็เลยกับ Tearlaments อะไรอย่างนี้พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเราไปต่อครับเอฟเฟกของซีวีเลย ยัดไอรีเซล่าครับแล้วก็สเปรย์ตัวเองขึ้นมา โอ้เหลือแต่เสื้อนะชี้นิ้วไม่เป็นไรครับเพราะเรามีครบนะเรามีทั้งซีวีครับมีทั้งลูเซียนะเพราะงั้นไอตัวซีวีขึ้นไม่ได้ครับเราใช้ลูเซียขึ้นแทนก็ได้เหมือนกัน กับดักครับก็รีมูฟใช่จะได้ search อะไร search พวกเวทกับดักแก๊งมันใช่ไหม แล้วก็ chain ต่อครับเป็นลูเซียครับยัดรีเซล่าเมื่อตะกี้ครับเพราะว่าไอ ซีวีมันจะโดน negate ใช่เราก็ยัดรีเซล่าเข้าไปเลยสเปรย์ขึ้นมาครับเพราะไงสุดท้ายปลายทางจะเหมือนกันนะเพราะสุดท้ายเราใช้กับดักครับเปิดปุ๊บ ก็ชุบเป็นตัวสองดาวขึ้นมาเป็นแอสเซล่าก็ได้แล้วก็ synchro คู่นี้ขึ้นเป็น ซิเวล่าครับสั่งความมอนฝั่งข้ามทุกตัวนะ โอ้เสิร์ฟเป็นกีฟครับอันนี้ถือว่าชี้นิ้วให้จั่วเมื่อตะกี้ดีมากๆนะเพราะว่าเราจะประหยัดพวก negate ไปได้ประมาณนึงเลย ตัวชี้นิ้วครับก็ช่างมันนะ แล้วก็ทิ้งเสร็จลงครับไอ้พวก ฮอรัสเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะแต่ว่า ถ้าเกิดเขาตั้งสองตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดปุ๊บแล้วทำเป็นรีเซล่าครับสั่งคว่ำเลยเขาก็น่าจะนิ่งนะเพราะว่าถ้าสองตัวถ้าเราปล่อยไว้เขาจะ เอ็กซี ได้เพราะ เอ็กซี มันไม่ขึ้น chain นะ ตัวนี้ก็เห็นการ์ดตกหลุมครับเอฟเฟกของเอลเซเต้ครับเก็บขึ้นมือเห็นพวกเวทกับดักตกหลุมนั่นแหละ แล้วก็ใช้เป็นกีฟครับ ออกเป็นฮันนิดนะอยู่ดีๆ Tearlaments ก็กลับมานะแปลกประหลาดสุดๆนึกว่าคนจะเลิกเล่นหมดแล้วอีก ตอนนี้ก็ฮันนิดครับส่งลงหลุมแล้วก็เฟกจะสั่งฟิวชั่น อันนี้เพื่อความไม่ประมาทครับเรามีชี้นิ้วครับชี้ทิ้งไปนะเพราะถ้าเกิดเขาฟิวชั่นติดปุ๊บเนี่ยอาจจะวุ่นวายครับเพราะงั้นเราต้องเก็บในเกตของเบเซอร์กับอิมเปอร์ครับเอาไว้เล่นนะน่าจะพอได้อยู่ resolve เลย ก็ชี้ทิ้งไป แล้วก็โหมีทั้งไอ้นี่นะมีทั้งโลงครับมีฟิลด้วยนะแต่ว่า ถ้ามีฟิลกับโลงก็ควรจะเล่นโลงป่ะเล่นโลงปุ๊บแล้วก็ทิ้งฟิลแล้วก็นู่นนี่นั่นน่าจะได้นะแต่ว่าไอ้นี่มัน มัน search แล้วก็ยัดใช่ไหม โอ้สเปรย์เลยนะ แล้วก็เฟกของตัวฟิลครับ search หนึ่งยัดหนึ่ง ถ้ามันเห็นเป็นตัวนี้นะปกติมันต้องเป็นลิงป่ะถึงจะถูกต้อง เพราะตัวนี้มันก็ดูไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ป่ะ โอ้บีนี้ด้วยชิเลนครับก็ถึงว่านะเมื่อกี้ตอนที่ฮานิจะฟิวชั่นครับเขาโคฟิวชั่นคู่นี้แหละแล้วขึ้นไปคีคาร์ลอสนะเพราะงั้นตรงนี้เขาลงปุ๊บก็ไม่ได้มีปัญหาเลยครับรอดูก่อนก็ได้ เอาทิ้งมือเลยเนาะแล้วก็โม่ต่อครับอ่ะอันนี้ถือว่าโม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีตัวประหลาดมาด้วยนะเป็นมิโกะครับไม่แน่ใจนะว่ามิโกะกับทีราเมนแล้วก็ฮอรัสนี่มามาด้วยกันยังไงนะแต่ว่า deck หกสิบใบครับเดี๋ยวต้องไปดู list deck นะว่าประมาณไหน โอ้ทับต่อครับเป็นไทฟอนนะ ไทฟอนนี่มันก็ ยังไงนะ ถ้าเกิดมันลงสำเร็จใช่ไหมอ่าถ้าการเป็นนี้ Xyz Summon ครับ อ่าทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถ activate effect ของ monster ที่พลัง สามพัน หรือมากกว่าได้ก็คือบารอนแต่บารอน negate ไปแล้วช่างมัน แต่ว่าเบเซอร์เนี่ยครับมันจะ negate ไม่ได้นะ ถ้าเกิดมันลงสำเร็จนะ เพราะงั้นตรงนี้เบเซอร์ครับเอฟเฟกเลยรีมูฟตัวเองทิ้งครับ แล้วก็ negate summon ทำลายไทฟอนทิ้งไปเลย อันนี้ด้วยความที่มันจะลงไม่สำเร็จนะเพราะไม่ negate summon เราก็สบายครับ ตรงนี้เรายังมีเป็นอิมเปอร์ครับเป็นอีกไม้หนึ่งแล้วก็เมื่อตะกี้ครับกับดักเปิดชุบแอสเซล่าครับแล้วก็ synchro ขึ้นเป็นซีเวล่าสับคว่ำ สองคอกนะ โอ้นี่ก็ลงนะ แล้วพี่จะแปะลงตัวนี้ทำไม แปลกๆนะที่กีควรจะ แปะลงค่ะแล้วก็ทิ้ง field น่าจะได้มือเยอะกว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตรงนี้ลงก็มีเอฟเฟกครับ ถ้าเกิดพวกมอนฮอรัสสู้ครับ มันจะส่งลงหลุมได้ฮะแต่ตรงนี้ก็ตามแผนครับ พอเข้าไปที่ phase ปุ๊บ เราไปกับดักเลย ชุบเป็นแอสเซล่าครับ เสร็จปุ๊บสั่ง synchro ทันที ออกเป็นซิวิล่าครับ แล้วก็กดเทคนะสั่งความทุกคนครับ ตรงนี้ battle phase แล้วครับ ฝั่งข้ามถอยไม่ได้ละเขาก็ต้องไป main สองค่ะ แล้วพอตาหน้าปุ๊บเบเซอร์กลับมาครับยำใหญ่แน่นอน และตรงนี้ครับเรามีเป็น Wake Up ด้วยครับ เรากลับมาเป็นพามิล่าใช่ไหมพามิล่าดันขึ้น Wake Up ใช้ไม่ได้ต้องใช้ Wake Up ก่อน Wake Up ปุ๊บแล้วพามิล่าค่อยขึ้นครับ แล้วก็ synchro ขึ้นเป็นเบเซอร์เบอร์สองสู้ต่อนะยาวๆ อ่าเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็เวลามือมันขึ้นมันก็พอได้แหละแต่ว่าทูเดียมันขึ้นมาครับ มันก็จะช้าลงนิดนึงครับ ก็พอถูๆให้ไถนะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก deck มันก็ค่อนข้างเสถียรใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะว่าใส่มาประมาณไหนหกสิบใบนะสามทีม อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็ อืมแปลกๆนะ น่าจะอยากเล่นมิโกะด้วยเพราะใส่ของที่เป็นมิโกะมาประมาณหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีเป็นพวก Tearlaments ด้วย แล้วก็เป็นฮอรัส ไอพวกบิทอลนี่น่าเป็นของเสริมไปเฉยนะก็ดูไม่ได้ครับใบแรกครับเป็นเจสซิงคอนครับเมเชนโซ แล้วก็แม็กซี่สามครับมีเต๋าด้วยเพราะเล่นเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเรนโบบิดนี่เรนโบบิด แล้วก็ฮันนิสครับมิโกไฟมิโกน้ำมิโกเขียว ชิเลนสองครับเรโนฮาร์สามเกลโดมูโดล่าแมกนามัสดุยเวิร์มเฟนเลีย Tearlaments คาชาครับทิ้งเสร็จลงสามเลยแล้วก็เป็นไอทัวธนูเมื่อกี้แล้วก็ลิงครับ แล้วก็เป็นนิบิลูครับนี่โชคดีมากที่ไม่โดนนิบิลูถ้าเกิดโดนนิบิลูก็อาจจะลำบากนิดนึงแล้วก็มีมิโกะครับที่โชคดียิ่งกว่าครับคือแต่ว่ามิโกะก็ไม่ช่วยแบบเพราะเมื่อกี้บอกเราเซตเสร็จแล้วมีทั้งบารอนกับเบเซอร์อย่างเงี้ยเพราะงั้นมิโกะไม่น่าจะเล่นได้ง่ายๆครับแล้วก็ใส่มิโกะตัวใหญ่นะเพิ่งเคยเห็นคนเล่นแบบมิโกะจริงๆนะเพราะว่าส่วนตัวมี deck มิโกะของจริงอยู่ใช่ก็ไม่เคยเอาตัวนี้มาเล่นเหมือนกันนะเล่นแค่เซตธรรมดามันก็เก่งพอประมาณอยู่แล้ว มีปีชีพด้วยบูโฮครับเซิร์นักรบ โมเว่ครับกอยโมเรโบบิทนะ มีเป็นพาร์ทเก่าครับกิฟมีขโมยด้วยเพิ่งเคยเห็นคนเล่นนะ ยู อาร์ ครับแพงมากๆนะ อ่าขวานหน้าโง่ครับ เวทน้ำเวทเขียวแล้วก็ฟิลคาชาฟิลฮอรัสลงสามครับชีนิ้วสองดับเล็ตถ้าโดนดับเล็ตก็ระบาดเหมือนกันนะเมื่อกี้ เซเลบอนี่ครับ อิมเปอร์เลโบบิทอ่าก็พวกกับดักของพวก Tearlaments กับไอ้พวกมิโกะนะนู่นนี่นั่น แล้วก็มีด้วยแบ็กโกครับแล้วก็ Transaction Rollback นะโดนบ่อยมากนะช่วงหลังๆมานี้เอ็กต้าก็เป็นพวก Tearlaments ครับอันนี้เป็นเซต Tearlaments นะที่เขาได้เล่นกันครับแล้วก็ตัวนี้เป็นฮอลัสนะแล้วก็พวกตัวลิงก์ นู่นนี่นั่นก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck อะไรเดีย Tearlaments แล้วกันนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตายสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตายสองนะครับตอนที่ทอยเลชนะครับเริ่มก่อนนะมือแรกครับก็ประทับใจนะขึ้นมาคู่ครับเมื่อตะกี้ทูเดียขึ้นมาคนเดียวก็ลำบากนะอันนี้แบบมาแบบแพ็คคู่เลยใส่แค่อย่างละใบแท้ๆนะไม่เคยเข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้สองคนนี้แต่ว่ายังโชคดีครับที่เรามีเป็นแอสเซล่าครับคู่กับทอยโซเยอร์นะแต่ว่าปัญหาตรงเนี้ยเราไม่มีเอลเซเต้ค่ะถ้าลงปุ๊บ และแอสเซล่าครับโดนอิมเปอร์หรือโดนอะไรก็ตามครับมันจะนิ่งมากๆเลยนะแล้วก็มีอิมเปอร์ครับไว้คอยช่วยนิดนึงตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็ตามสูตรครับเซตทอยโซเยอร์แล้วก็ลงเป็นแอสเซล่าครับกดเทคเลยส่ง ขอแค่ได้ส่งก็พอนะเพราะว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยโดนเป็นอิมเปอร์เงี้ยเขารออิมเปอร์ตรงเนี้ยเราก็ยังพอได้นะเพราะว่าเดี๋ยวทอยโซเยอร์มันจะขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่มันไม่มี tuner ครับมันจะไปต่อไม่ได้ไกลมากนะเพราะงั้นก็ช่วยไม่ได้แหละ อ่านี่อิมเปอร์นะ เพราะจริงๆครับตามหลักการแล้วมันควรจะใบ้ตั้งแต่ตอนที่ลงมาเลยนะเพราะยังไงเราต้องใช้แน่ๆใช่ไหมล่ะถ้าลงเป็นแอสเซล่าปุ๊บแล้วแบบเขาใช้อิมเปอร์ใบ้ปุ๊บเนี่ยเราจะส่งทอยโซเยอร์ลงหลุมไม่ได้ครับทีนี้จะลำบากของจริงนะ resolve เลย อ่ะทีนี้ก็ไม่เป็นไรครับเราก็มีเท่านี้ก็เลยเท่านี้ครับ ไปต่อครับเป็นทอยโซเยอร์สเปรย์ขึ้นมาแล้วก็ search ครับ search เป็นทอยบ็อกครับเอาไว้แปะสู้ต่อ แล้วก็โอ้โหล็อกเบิร์ดนะโหพี่ชายเป็นเทนไปปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราไม่ search ละเราจะเอามาเซตเดียวครับตรงนี้ทอยบ็อกครับกดเทคเลย เอาสองใบครับมาเซตเป็นรถถังกับโซเยอร์นะ แล้วก็ไปต่อไม่ได้ครับเพราะไม่มี tuner นะไอ้พวกนี้ก็ดันขึ้นมือไปซะก่อนตัวนี้เสร็จปุ๊บเราลิงก์ต่อครับ ขึ้นเป็นกระต่ายนะตรงเนี้ยถ้าเกิดใส่เป็นเซตพวกงูมาก็อาจจะเล่นดากันได้ก็ได้แต่ว่ามือสภาพเนี้ยคิดว่าถ้าเกิดใส่ดากันมาแบ็กเมดแม่งต้องขึ้นมาด้วยแน่ๆเลยเพราะงั้นไม่ใส่ดีแล้วตัวนี้เป็นกระต่ายครับเล่นแค่นี้ก็ได้ กดเทกระต่ายครับเอาเป็นรูปปั้นคามาเซตรูปปั้นสุด meta ของเรานะ แล้วก็ซีเปิดครับตรงนี้ก็วัดดวงครับถ้าแบบค่าไปเทนไปแล้วเขานำมาด้วยฮาปี้อ่ะก็ตัวใครตัวมันนะเพราะงั้นช่วยไม่ได้ครับมัน ไม่จะพูดไงนะ ไม่หนึ่งครับ โหรอดตัวไปนะเป็นเซนจูเรียนครับไอเซนจูเรียนเนี่ย ปัญหาคือไอใบเนี้ยไอโอ๊ตเนี่ยมันจะถ้าเกิดตัวที่มันเรียกมาครับยังอยู่บนสนามอ่ะมันจะล็อกแค่เซนจูเรียนใช่เพราะงั้นมันจะเล่นยากประมาณนึงครับส่วนตัวเลยแบบ ไม่ค่อยน่าใส่เท่าไหร่นะเพราะว่าบางทีแบบฉุกเฉินเนี่ยแล้วเราโดนล็อกบอร์ดมันจะไปต่อไม่ได้นะ แต่ก็แล้วแต่คนแหละเพราะมันก็เป็นแบบเป็นใบเปิดอีกใบหนึ่งนะ เป็นทูเดียครับนี่เขาเอาทูเดียมาอย่างถูกต้องครับของเราแม่งขึ้นมือหมดเลยนะตัวนี้ทูเดียครับดันขึ้นมา ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะเพราะว่าไอเอฟเฟกดันขึ้นมาอ๋อมันเป็น speed หนึ่งเนาะลืมดูเนาะ อ๋อแต่เป็นกับดักครับกับดักเป็น speed สองฮะถ้าเกิดตอนเขาลงปุ๊บเนี่ยแล้วเราเปิดเป็นกับดักอาจจะจิ้มอ่ะคิดว่าตอนมัน resolve เขาน่าจะดันขึ้นมาแล้วก็หนีได้นะเพราะงั้นรูปปั้นเนี่ยเอาไว้ก่อนก็ได้แต่ว่ารูปปั้นครับเวลาเจอเซนจูเรียนอ่ะมันก็พอจะได้เปรียบอยู่บ้างครับเพราะว่า deck เขามัน synchro เป็นหลักใช่ไหมพอ synchro ปุ๊บรูปปั้นครับก็ tribute ตัวเองแล้วก็ negate summon น่าจะสู้ได้อยู่ ขึ้นมาเลยโหแม็กซี่พี่จ๋า resolve ครับ ไม่เป็นไรครับตรงนี้เราไปไหนไม่ได้ไกลอยู่นะเต็มที่ก็สเปรย์แค่ทีเดียวเท่านั้นแหละ อ่ะดันขึ้นมา แล้วก็ทูเดียครับจะดันลงนะเรามี Imperm ครับไปทิ้งไปเลยเขาก็จะอยู่แค่นี้ครับแต่ว่าตัวนี้จะเสียนิดนึงครับเพราะเขายังไม่เสีย normal summon ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเขาลงเป็นใครเดียพวกตัวที่มันเก่งๆอ่ะน่าจะลำบากเหมือนกัน แต่ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาป่ะเพราะว่าไอ้ทูเดียเนี่ยครับมันมาจากโอ๊ตใช่ไหม ถ้าเกิดทูเดียอยู่บนสนามอ่ะเขาจะไม่สามารถสเปรย์จากตัวเล็กได้ครับนอกจากเซจูเรียนนะเพราะงั้นเขาต้องหาทางเคลียร์ทูเดียไปก่อน โอ้มีพามิล่าบนมือเนาะเอาเรื่องสุดๆหรือเขาจะได้เป็นเซจูเรียนจริงๆนะไม่ได้ผสมเนาะ search ครับ search เป็น field ขึ้นมา แล้วก็ปัก field เลย แล้วก็ field ครับทิ้งมือหนึ่งใบโหทิ้งทอยโซเยอร์นะน่าจะสายเดียวกันเสร็จปุ๊บ เขาก็ battle ครับแต่ว่า battle น่ะตีมาอย่างเงี้ยเราก็เจ็บแค่ร้อยเดียวครับเพราะว่า กระต่ายเนี่ยมันจะไม่ถูกทำลายจาก battle นะแล้วก็เขาตีใส่รูปปั้นไม่ได้ครับเพราะรูปปั้นเราใหญ่กว่า อ่ะผ่านเลยครับเพราะว่าเขาโดนไอเซจูเลียนโอ๊ตล็อกไว้นะเพราะว่าพอเป็นสี่สี่เนี่ยไอเซจูเลียนมันเป็นสิบสองใช่ไหมสี่สี่มันเล่นไม่ได้นะ เข้าใจครับโจดีกว่าโหน้องมาช้าจังอะถ้าน้องมาตั้งแต่เมื่อกี้ก็ได้เล่นละแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ไปของเราเรื่อยๆเม็ดหนึ่งครับเอฟเฟกของเอลเซเต้เลยส่งหนึ่งใบลงหลุม ส่งเป็นโซเยอร์นี่แหละ แล้วก็สเปรย์เป็นพามิล่าเนาะ ดิโซครับ อ่ะเอลเซเต้สเปรย์แล้วก็ search เป็นแอสเซล่าครับเอาไปเล่นต่อ แล้วก็ตรงนี้ครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าไอเทคแรกเนี่ยที่ว่าถ้าการ์ดในโซนข้างหลังครับดันขึ้นมามันไม่ได้บอกว่าของเราครับเมื่อกี้ฝั่งข้ามดันขึ้นมาใช่ได้จิ้มหลังเลยนะโคตรเก่งเลยแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยทันครับเพราะว่าเราจะจิ้ม field ใช่แต่ field มันเป็น speed สองครับพอเขาดันปุ๊บเขาจะ chain ข้างบนเราได้ครับ chain สั่ง synchro นะทำให้มัน ก็ได้จิ้มก็โอเคอะ แล้วก็ไปต่อครับเป็นทอยโซเยอร์สเปรย์ขึ้นมา อันนี้ที่บอกครับ field สั่ง synchro แล้วก็พามิล่าครับรู้มากนะไอหมอนี่เพราะถ้าเกิดไม่ใช้พามิล่า chain ปิดครับไอตัวที่ synchro มาจะโดนรูปปั้น negate นะเพราะตรงนี้ก็ negate ไม่ได้ครับ โหแบ็กซี หรือจะซื้ออ่ะพี่มีเยอะจังอ่ะ รีโซครับ เป็นฟิลนะฟิลมาซ้ำอีก แล้วก็ synchro ครับอ่ะออกเป็นดีเบลครับอ่ะตรงนี้พอจะเดาได้แล้วว่าฝั่งข้ามเป็น deck เดียวกับเราครับแต่ว่า list อาจจะไม่เหมือนกันนะแล้วก็เวลาเจอแม็กซี่ครับวันก่อนนะโดนมากับตัวนะ deck เนี่ยครับมันค่อนข้างแพ้แม็กซี่ประมาณหนึ่งนะสมมุติว่าเราโยนแม็กซี่ปุ๊บเนี่ยแล้วฝั่งข้ามสเปรย์มอนรัวๆครับยัดให้เราจั่วเต็มมือครับพอพวกของมันเต็มมือมันเล่นไม่ได้นะ deck เนี่ยมันต้องให้แบบมีของอยู่ใน deck เยอะๆครับแล้วของบนมือมีน้อยๆเพราะมันค่อยๆเสิร์ฟมาทีละใบใช่ปะล่ะ เพราะตรงนี้จากประสบการณ์ที่เคยเจอมาครับเราสเปรย์ยัดเลยนะให้เขาจั่วเยอะๆครับพอเขาจั่วพวก White Forest ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้ละและส่วนไอ้พวกเซตที่เป็นเซนจูเรียครับมันเล่นแค่ทีเดียวนะเราขัดทีเดียวได้ก็ชนะละ ทอนโซเยอร์ครับ แล้วก็ตรงนี้เขาไปต่อเป็น ไอตัวเดเบลครับเดเบลก็จะส่งเวทกับดักลงหลุมใช่แล้วก็สเปรย์หนึ่งตัว ดีโซครับ โอ้ตรงนี้สเปรย์เป็นซิเวล่าครับซิเวล่าก็สั่งความหมดเนาะความหมดมันก็ ไม่เป็นไรครับเพราะ turn นี้เรายังไม่ normal summon นะยังเหลือรถถังครับเดี๋ยวลงแอสเซล่าไปเล่นต่อได้อยู่นะ ตัวที่ search ครับ search เป็นลูเซนะลูเซโดตามได้ครับเอาไว้ช่วย แล้วก็ซิเวล่าครับสั่งความทุกคนเลย ความเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็กลับมาอยู่ข้างหลังนะตาหน้าค่อยดันขึ้นใหม่แต่ว่าอย่างนี้ก็ดีนะพอตาหน้าเนี่ยครับเวลาเขาปัก field ปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดรูปปั้นจ้ะแล้วก็จิ้ม field ทิ้งเลยเขาก็จะไปต่อลำบาก ตัวนี้เราไปต่อครับแอสเซล่าเลย กดเทครับส่งรถถังนะสเปรย์เป็นซีวีครับก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับเราสเปรย์ครับยัดของขึ้นมือเขาให้หมดเลยนะ รถถังสเปรย์ครับ รีซบเลย แล้วก็เสยครับเป็นกับดักครับตามสูตรนะ แล้วก็ synchro ครับเป็นบาลอนเลยครับสู้ต่อครับเพราะตรงนี้เราต้องเคลียร์ให้หมดครับเราต้องกดเทคครับทำลายดีเบลใช่แล้วก็ตีซิเวล่าทิ้งครับจะได้เหลือเป็นพามิล่าตัวเดียวพามิล่ามันไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วจะมีลูกปั้นครับน่าจะพอสู้ได้อยู่ บาลอนครับทำลายเลย แล้วก็กดเทคของทอยบ็อกครับเอารถถังกับทหารมาเซต อ่ะแล้วก็ไปให้เลยครับตีทิ้งไปเลย อ่ะเมสองพันเลย อ่ะแล้วก็ทีนี้ครับพอฝั่งข้ามเริ่มเล่นเนี่ยเขาปัก field ปุ๊บใช่เราเปิดไอแองเจิลเซจูครับขึ้นปุ๊บจิ้ม field แล้วเรามีหนึ่ง negate ครับน่าจะพอได้นะแล้วเขาจั่วมาประมาณนึงครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะที่เคยเจอจริงๆอ่ะเจ๊งมากนะแบบจั่วของที่จะ search ครับขึ้นมาครบอ่ะมันแล้วมันเล่นต่อไม่ได้ครับเพราะไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องมีตัวให้ search ครับถึงจะใช้เฟกได้นะเพราะงั้นก็สเปรย์ไปเรื่อยๆแหละ อ่ะเรียบร้อยนะ ก็คิดว่าน่าจะชะตากรรมเดียวที่เคยเจอแหละแล้วเราก็วางตัวแบบล็อกไว้เรียบร้อยนะเพราะเกิดเขาปัก field ก็อย่างที่บอกนะรูปปั้นครับดันปุ๊บจิ้ม field ถ้าเขาเล่นต่อมีบาลอนหนึ่ง negate นะถ้าเป็นเซจูเรียครับแค่ negate เดียวก็เพียงพอนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูรีเลย์ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงแบบมีที่ไว้ใส่ Lock Bird นะแต่ว่าพอมาดูปุ๊บเนี่ยเขาลดอุลาครับแล้วก็ลดอิมเปอร์นะเอาที่มาใส่เป็น Lock Bird แต่ว่า Lock Bird สมัยนี้มันก็น่าจะเก่งใช้ได้อยู่มั้งแล้วก็เขาก็แก้ปัญหาที่เราเจอครับเขาใส่มาสองคู่เลยนะที่เราใส่มาคู่เดียวครับเวลามาขึ้นมือมันก็จะเจ๋งๆค่ะแต่วันนี้เขาใส่สองคู่ครับขึ้นมาหนึ่งก็ยังเล่นต่อได้บ้างนะ แต่เขาใส่ field มาสามเลยนะแล้วก็ไหนจะมีโอ๊ตอีกนะทำให้แบบพวกฝั่งเซนจูเรียนส่วนตัวเคี้ยวมันเยอะไปหน่อยนะถ้าเกิดมันขึ้นมือมาเยอะเกินไปอ่ะมันก็จะเล่นลำบากใช่ปะล่ะเพราะว่า main หลักของเราคือ White Forest นะตัวนี้ main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์ครับล็อกเบิร์ด แม็กซี่ แอสเซล่าครับเอลเซเต้อุลละแล้วก็ทหารครับทหารใส่สองนะรถถังมันหนึ่งอยู่แล้วฟิก พามิล่าครับสองใบทูเดียสองใบรถถัง แล้วก็เป็นซีวีครับซีวีกับลูเซียก็อันนี้มันก็เทกันไปนะเพราะว่าส่วนตัวครับใส่เป็นซีวีกับลูเซียครับสองคู่นะและใส่เป็นพามิล่าทูเดียคู่เดียวตัวนี้อีกฝ่ายเขาก็คงช่างมาแล้วแหละว่าเขาจะยอม มือเสียตรงนี้มากกว่าครับแล้วไปเพิ่มตรงนี้แทนนะ ก็แล้วแต่คนครับแล้วแต่สไตล์นะเขาจะ test มาปุ๊บแล้วอย่างเงี้ยจะดีกับเขามันก็แล้วแต่ deck นะแล้วแต่คนจัดเลยพวกนี้ อ่าพัดเก่าครับเทล field สามเลย Toy Box หนึ่งครับก็เหมือนกันนะน่าจะคิดเหมือนกันครับว่า Toy Box มันแพงเกินไปนะแล้วมันใช้แค่ใบเดียวครับการที่ใส่สามเพื่อขึ้นมือมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ชี้นิ้วสองครับชี้ดาบหนึ่งโอ๊ต แล้วก็เป็นเวกอัพ อิมเปอร์สองครับฟาแรง กับดักครับแล้วก็นีเลนอยู่นี่เลยมานาเรียมนะไอเนี่ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวที่เลือกที่จะไม่เล่นครับเพราะว่ามันแพงก็เป็น ยู อาร์ ครับแค่ synchro ปุ๊บแล้วก็ search กับดักมาเคาน์เตอร์ใบเดียวมัน เอาไปรีอื่นดีกว่านะสามสิบเพชรก็ช่างมันแล้วกันนะ แล้วก็เป็นลูกปั้นครับลูกปั้นสุดแข็งแกร่งเหมือนกันตัวนี้เขาใส่เป็นดากันนะครับ ก็คงจะมีที่เหลือแหละในขาที่ทางเราครับเลือกเล่นท่าที่เป็น synchro เยอะกว่านี้เนาะก็แล้วแต่เลือกนะ ดากันครับอัลเบียนฟอร์มูล่ามัตติมัตดากอนซิเวล่าครับลูเซียแล้วก็วีซาครับเดเบล บารอนเคียงเจิน คอบิกเบเซอร์ครับคิมสันนะเลกาเทียหุ่นยนต์แล้วก็เป็นกระต่ายนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck White Forest ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น list ที่คล้ายๆกันนะน่าจะ วิธีคิดอาจจะต่างกันนิดนึงครับแต่ว่าก็น่าจะเป็น list ที่ค่อนข้างดีใช้ได้นะอาจจะโชคไม่ค่อยดีครับที่แบบมาเจอกันอะไรอย่างนี้นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck เซนจูเรียน White Forest นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ